สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับใครที่เข้ามาดู EP นี้เป็น EP แรกให้ท่านกดเข้าไปตรงคำว่าช่องนะครับจากนั้นไปตรงคำว่า playlist นะครับผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือ8มิลนะครับแปรงมือ2วาล์วเยอรมันการ test ลูกนะครับ สลักกระโดงไปยังไงเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็เจ้าตัว M4 นะครับ แล้วก็ EP ใหม่นะครับก็คือ EP ของเจ้าตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ EP สุดท้ายนะครับของ จุดนี้นะครับ โอเคนะครับ EP นี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการประกอบแล้วก็ พูดเกี่ยวกับโอริงนะครับว่าชิ้นส่วนพวกนี้มันทำงานยังไงมันมีหน้าที่อะไรนะครับใครที่ยังไม่ดูต้องกลับไปดู EP 1 2 3 ก่อนนะครับไม่งั้นท่านจะไม่เข้าใจนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการประกอบแล้วก็จะมาพูดเกี่ยวกับโอริงพวกนี้นะครับมันทำงานยังไงมันมีหน้าที่อะไรนะครับ อันดับแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นตัวปิดนะครับ ปิดตัวไหนนะครับ เริ่มจากไหนก่อนดี ลูกบอลผมใส่ไปแล้วนะครับผมจะใส่เจ้าตัว นี้เข้าไปนะครับ น็อตสองตัวไปไหนเอ่ย พยายามหมั่นเช็คหมั่นดูแลนะครับ ผมจะมีเรื่องเล่าให้ เรื่องหนึ่งให้เล่าให้ฟังนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งทักเข้ามานะครับบอกว่าอยู่สปป.ลาวนะครับ ท่านจะเป็นคนไทยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับเขาอยู่สปป.ลาวเขาบอกว่า นะครับพี่ สูบมันระเบิดนี่มันเกิดจากอะไรได้นะครับมีคนหนึ่งนะครับอยู่ที่สปป.ลาวสูบตัวนี้ครับระเบิด ตายครับ น่าจะตายนะเห็นเขาบอกว่าตายนะครับเห็นเขาบอกว่าเสียชีวิตนะครับ ผมก็เลยคิดว่า น่าจะ เกิดจาก ตัวแกนตรงนี้ระเบิดผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเขาเลยบอกว่านั่นแหละด้านในมันระเบิดนะครับผมก็เลยลองดูแล้วนะครับว่าจะจัด ระเบิดได้ยังไงนะครับ เราประกอบตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับด้านในเป็นลูกบอลนะฮะ แกนตรงนี้นะครับ หนึ่งแหละแกนตรงนี้สำคัญมากครับอย่าให้เกิดสนิมนะครับ สองนะครับตัวเนี้ยนะครับชอบมีปัญหาครับ มันจะเกิดสนิมจุดนี้นะครับจุดเกลียวตรงนี้ ด้านในด้วยนะครับมันแกะไม่ออกผมขี้เกียจแกะนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะถ้าแกะไม่ออกไม่เป็นไรนะครับตรงนี้มัน ไม่เป็นไรนะครับ ถามว่ามีโอริงไหม น่าจะมีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตรงนี้ ด้านในเนี่ยมันจะมีโอริงหนึ่งตัว เหมือนตรงนี้เลยนะครับเหมือนตรงนี้เลย นะครับถ้าใครแกะออกก็แกะนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยว่ากันเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับเดี๋ยวผมจะแกะทีหลังแล้วกันนะฮะ จะมีโอริงหนึ่งตัวนะครับเนี่ยตรงนี้แหละเปลี่ยนด้านในเหมือนกันนะครับ เกลียวตรงนี้นะครับ ตรงนี้หัวท้ายเนี่ยมันขึ้นสนิมครับ เวลาเราอัดนะครับสนิมนะครับสนิมมันเกิดจากว่าอากาศนะครับบวกกับน้ำ บวกกับเหล็กนะครับมันเจอกันมันก็เลยเกิดสนิมนะครับ เพราะว่าท่านไม่สนใจโอลิงพวกนี้นะครับเนี่ยโอลิงพวกนี้เป็นตัวปิดลมนะครับเนี่ย โอลิงพวกนี้นะครับเนี่ยพวกนี้เนี่ยเป็นตัวปิดลมนะครับปิดลมปิดอากาศไม่ให้เข้ามาใน PCP ของในสูบของเรา สูบจะต้องเป็นระบบปิดนะครับระบบปิดก็คือ จะไม่มีอากาศเข้ามาได้เลยนะครับในชิ้นส่วนของมันถ้ามีอากาศเข้ามาเราทิ้งเอาไว้ โอลิงพวกนี้เสียนะครับทิ้งเอาไว้อากาศเข้ามาได้ แต่เกิดสนิมด้านในครับ พอเกิดสนิมเสร็จเราใช้งานไปเราไม่รู้ใช่ไหมครับอัดเข้าไปอัดเข้าไป แรงดันที่เราอัดตอนแรกเนี่ยมันจะไม่เยอะครับพอเราแทงเจ้าตัวแกนตรงนี้เข้าไปนะครับ มันจะอัดนะครับอากาศด้านในเนี่ยมันจะอัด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 นะครับ100 1,000 PSI 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000ยังได้นะครับ อัดเข้าไปในถังในสายของเราเนี่ย 6,000ตามเกรดเลยนะครับเกรดตัวเนี้ยผมเห็นช่างเขาซ่อมเนี่ย นะครับเขาอัดถึงนี้เลยครับอัดถึงตรงนี้นะครับ ผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยทำไมอัดเยอะขนาดนั้นนะครับผมกลัวว่าสายมันจะระเบิดไม่ใช่หรอก ผมกลัวสายมันระเบิดผมเคยสายระเบิดมารอบหนึ่งแล้วนะครับ สายที่นี่แตกครับระเบิดตูมเลยนะฮะ ผมก็เลยกลัวว่าผมไม่อยากจะอัดแรงนะครับ เราอัดเข้ามาเนี่ยนะครับแรงดันตรงนี้ ถ้าเป็นช่วงนี้มันไม่เยอะครับมันอัดเข้ามาแรงดันเริ่มสูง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 มาสูงมาแล้วปุ๊บ ตรงเกลียวตรงนี้ครับตรงเกลียวเนี่ยเกลียวที่มันอยู่ด้านใน เกลียวนี้นะครับมันเกิดสนิมเนี่ย มันระเบิดมันขาดครับ เช่นคิดดูว่าแรงดัน 3,000 4,000 PSI นะครับมันดันเข้าไปเนี่ย มันระเบิดตูมขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมา โดนตรงนี้ก่อนนะครับ อัดเข้ามานะครับเศษเหล็กตรงนี้เป็นเหล็กนะครับถ้ามันมีเศษเหล็กเนี่ยอัดเข้ามาตรงนี้ทะลุนะครับ ทะลุเลยนะฮะ เราดึงขึ้นมาใช่ไหมครับ เราดึงตรงนี้แกนตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย นะครับ ดึงแกนขึ้นมาแกนสูบขึ้นมานะครับ ตรงนี้ระเบิดนะครับระเบิดมาโดนตัวนี้นะครับตัวนี้มาโดนขาเรานะครับ มาโดนขาเราถ้ามันซวยนะครับถ้าซวยคือมาโดนขาเราผมคิดว่าอาจจะเกิดจากตรงนี้ระเบิดแล้วก็มาโดนขา อย่าลืมนะครับว่าเท้าเราเนี่ยเหยียบตรงนี้ครับ ซ้ายขวานะครับเหยียบตรงนี้ มันระเบิดตรงนี้ครับ ตูมออกมาอย่างเงี้ยอาจจะมาโดนตรงขาของเรานะครับตัดเส้นเลือดนะครับอาจจะมาโดนตัดเส้นเลือดนะครับแล้วก็ตัดเส้นเลือดใหญ่อย่างเงี้ยแถวขาแล้วก็เสียเลือดตายประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยย้ำนะครับว่า PCP มันอันตรายนะครับ เราต้องหมั่นดูแลนะครับบางคนใช้ไปนานๆถังก็ไม่เปลี่ยนอะไรก็ไม่เปลี่ยนไม่ค่อยสนใจมันเนี่ย บางครั้งก็อาจเกิน limit มันเกินไปอย่างเงี้ยมันมีความเสี่ยงครับที่มันจะระเบิด ถ้ามันไม่ระเบิดมันไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามันเกิดระเบิดขึ้นมามันไม่ได้บอกเรานะครับว่าพี่ ผมจะไม่ไหวเลยนะพี่อัดอย่างเงี้ยผมใกล้จะระเบิดเลยนะพี่มันไม่มาบอกเรานะครับมันตู้มเลยนะครับจะบอกให้ นิ้วขาดไปเลยนะครับ เห็นหลายคลิปแล้วนะครับในอินโดนีเซียเนี่ยเขาถ่ายคลิปมา นิ้วนะครับ แทบขาดนะฮะเลือดเต็มมือนะฮะถังมันระเบิดตรงเกลียวถังมันระเบิดนะครับ มีคลิปใน YouTube เยอะนะครับท่านลองไปหาดูนะครับ อันตรายมากนะครับ พยายามใส่ใจนะครับแกะออกมานะครับ ว่างๆก็แกะสูบออกมาต่อให้มันไม่พังเนี่ยแกะออกมาทำความสะอาดนะครับ เช็คว่ามันมีสนิมไหมนะครับพยายามนะครับไม่ใช่ว่าใช้งานอย่างเดียวนะครับบางคนใช้ไป4 ปี 5 ปีไม่เคยเช็คไม่เคยทำความสะอาดเลย ก็เพราะมันไม่พังไงผมก็เลยไม่แกะไม่ได้นะครับ ต้องลองแกะออกมาหน่อยนึงนะครับถ้าเผื่อมันเกิดสนิมขึ้นมาโอ้ย สนิมเต็มเลยเว้ยเราเห็นก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทิ้งเลยนะครับไปหาซื้อตัวใหม่มานะฮะดีกว่านะชีวิตเรามันจะมาตายเพราะว่าสูบราคาหลักพันนี่ไม่ได้นะครับอันตรายนะครับผม ก็นะครับมาต่อนะครับใส่นี้เสร็จนะครับแล้วก็มาใส่ แกนเข้าไปนะครับ เอาแกนใส่เข้าไปนะครับประกอบอ๋อผมลืมพูดถึงเรื่องโอลิงนะโอเค ตัวนี้พูดไปแล้วนะครับหัวมันนะครับ ดึงไม่ขึ้นก็ตรงนี้แหละนะครับ ดึงไม่ขึ้นตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับเช็ดทำความสะอาดตัวนี้นะครับ กดไม่ลงก็ตัวคลิกตัวนี้นะครับ กดไม่ลงตัวคลิกตัวนี้นะครับเมื่อกี้นะครับเปลี่ยนโอลิงมันนะครับ ทำแรงดันไม่ได้ก็คือ โอลิงตัวนี้นะครับทำแรงดันไม่ได้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้แต่ผมไปถ้ามันมีอาการเนี่ยให้ท่านเปลี่ยนหมดเลยนะครับทุกอย่างเลย มันจะดีกว่าท่านจะมาอาการเฮ้ยดึงไม่ขึ้นป่ะ เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้โอลิงไม่เปลี่ยนเดี๋ยวอีกหน่อยก็กดไม่ลงอีกนะครับอีกหน่อยก็ ทำแรงดันไม่ได้อีกนะครับเปลี่ยนพยายามเปลี่ยนยกเซตนะครับเปลี่ยนยกเซตเลยนะครับ มาเราประกอบนะครับใส่แกนเข้าไปนะครับ แกนใส่เข้าไป มันจะใส่ยากนะครับ ถ้าโอลิงมันดีมันจะใส่ยากนิดนึงนะครับเห็นไหมครับโอเคแล้วนะครับ ใส่เข้าไปประมาณนี้นะครับให้มันเหลือประมาณนี้นะครับเหลือประมาณนี้นะครับ นั้นนะครับแล้วก็ประกอบฐานก็ได้นะครับ ประกอบฐานเลย ครับ อย่าลืมใส่ น้ำมันเข้าไปนะครับ ประกอบแล้ว ครับประกอบนะครับ เข้าไปนะครับ หมุนตามเข็มนะครับหมุนตามเข็มไป อ้าวติดโอลิง นะครับหมุนเข้าไปนะครับค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับ ใส่ยากหน่อยเอ้า โอเค โอเคนะครับ เข้าไปนะครับ หมุนให้ตึงมือพอนะครับไม่ต้องเอาอะไรมากมายนะครับบางคนโอ้โหขังซะ ไม่คิดจะซ่อมเลยนะครับ เวลาที่เราซ่อมเวลาที่เรามันทะแนนนี่มันทำยากครับโอลิงนี่มันจะมีความยืดหยุ่นนะครับ มันจะมีความยืดหยุ่นของมันอยู่แล้วเราอัดแน่นเกินไปเวลาถอดก็ถอดยากนะครับ เอาพอให้ตึงมือพอนะครับ ประกอบฐานก่อนนะครับ โอเคตึงมือพอนะครับ จากนั้นเราก็ใส่แกน ใส่ท่อตรงนี้เข้าไปครับ ท่อตัวเล็กนะครับมีท่อใหญ่กับท่อเล็กนะครับ เข้าไป ก่อนใส่ตัวนี้นะครับ ใส่นี้ก่อนนะครับ แล้วตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ อย่าลืมใส่ ตัวน้ำมันนะครับอย่าลืมใส่น้ำมันเข้าไป ใส่ก่อนดีกว่านะ โอลิงพวกนี้นะครับ จะเป็นตัวไม่ให้ลมเข้านะครับแล้วก็จะเป็นตัว ไม่ให้น้ำรั่วนะครับมันน้ำอะไรล่ะน้ำรั่วนี่ อ้าว โทษทีครับโทษที ผมลืมใส่ตัวนี้ นะครับต้องใส่แกนก่อนนะครับ แกนตัวเล็กนะครับแกนตัวเล็กนะครับ ใส่แกนตัวเล็กเข้าไปนะครับ โอเคนะครับใส่แกนตัวเล็กครับ ประมาณนี้นะครับแกนเข้าไปจากนั้นก็ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับ เข้าไปตรงแกนนะครับ โอเคนะครับมาอย่างนี้นะครับ อ๋ออีกอย่างนะครับอีกอย่างเดี๋ยวผมลืม อย่าลืมโอลิงนะครับหนึ่งตัวนะครับ โอลิงตัวนี้นะครับ โอลิงกันกระแทกนะครับมันขาดไปแล้วนะครับแล้วก็หาเอา ตรงไหนมาเทียบนะครับเอาแกนตรงนี้มาเทียบก็ได้นะครับ โอลิงเก่า โอเคตรงนี้เป็นโอลิงเก่าครับ ประมาณนี้นะครับเราเทียบเลยเราใส่อย่างนี้นะครับ ใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคเอาไว้เป็นตัวอะไรครับเป็นตัวรับ แรงกระแทกนะครับตรงนี้นะครับ เข้าไป นะครับ นี่ครับเวลาเราสูบเรากดนะครับมันจะมากระแทกตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ใส่เวลากดมันดังแป๊กแต๊กแต๊กนะครับถ้าเราใส่เข้าไปมันก็จะ เงียบนะครับมันก็จะเงียบ โอเคนะครับนี่ละ ล่างเป็นโอลิงนะครับแล้วครับเป็นตัวนี้โอลิงตัวเล็กนะครับ มาอย่างนี้ นะครับอย่างนี้นะครับต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับตัวที่เป็นโอลิงขยับได้นะครับ ใส่เข้าไปครับ ใหม่หมุนเกลียวนะครับ เกลียวหมุนอย่าลืมใส่น้ำมันนะครับถ้าเรายังไม่ใส่ก็ใส่เข้าไป น้ำมันเข้าไปนะครับน้ำมันเข้าไป โอเคนะครับงั้นหมุนนะครับหมุนเข้านะครับ หมุนเข้าไป หมุนให้เกลียวเข้าไปนะครับ เอาให้ตึงมือพอนะครับ ส่วนมากผมใช้มือหมุนอย่างนี้นะครับผมจะไม่ใช้พวกกงพวกครีมอะไรนะครับ เพราะบางครั้งมันก็แน่นเกินไป จับผ้าหมุนหน่อยนิดนึงนะครับแค่นี้นะครับก็อยู่แล้วเพราะว่าโอลิงมันจะปิดลมเองนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ๋อผมลืม โอเคนะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมจะให้ใส่นะครับ บางคนคิดว่าเฮ้ยสูบที่มันมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยไหมนะครับ มันก็แล้วแต่ คนผลิตนะครับคนผลิตบางคนเขาก็ใส่มาให้คืออะไรครับ โอเคตัวนี้ ผมลืมเลย เป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับน้ำยาหล่อเย็น นี่นะครับท่านไปหามาจาก ร้านรถอะไรรถยนต์ก็ได้นะครับเป็นพวกน้ำยาหล่อเย็นของรถยนต์นะครับ เราซื้อมาเลยนะครับซื้อมาขวดหนึ่งนะครับจะเป็นแบบที่เราเติมก็ได้นะครับแบบเติมเอาก็ได้นะครับหรือถ้าใครมีอยู่ที่บ้านมันเหลือนะครับ อยู่ที่บ้านมันเหลือท่านก็เอามาใส่ได้นะครับเป็นของรถยนต์นะครับ มันใส่ตรงไหนนะครับ ผมลืมเลยเมื่อกี้ โอเค นะครับ นี่นะครับ โอลิงพวกนี้นะครับ พวกนี้ทำการปิดอากาศเข้านะครับแล้วก็ เป็นตัวที่เราต้องเติมน้ำยานะครับนี่นะครับโอลิงตัวนี้สำคัญมากนะครับ โอลิงทุกตัวแหละนะครับมันสำคัญมากเลยนะครับ ถ้า มันรั่วมันอะไรน้ำมันจะรั่วออกมานะครับตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เรามาเติมน้ำยาครับ เข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงด้านข้างของท่อ ของแกนนะครับอย่าเทเข้าไปในแกนนะครับด้านข้างนะครับ ยังไงนะครับเดี๋ยวผมเติมให้ดูแล้วกันอุ้ย มันทำคลิปมือเดียวมันทำยากนะครับ โอเคนะครับแล้วก็เอาน้ำยามาอุ้ยหก เบรกครับ เอาไปซักนะครับ ปิดฝาไม่แน่นนะฮะ โอเคนี่ทิ้งแล้ว นะครับ โอเคนะครับเทนะครับเทลงไป นี่นะครับ เทลงไปนะครับอันนี้เป็นน้ำยาที่ผสมแล้วนะครับอันเทลงไปเลย ถ้าเราไม่เปลี่ยนโอริงเรารั่วนะครับน้ำพวกนี้มันก็จะรั่วตาม นะครับเข้าข้างๆนะครับ ผมขอเติมก่อนแล้วกันเพราะว่าผมทำมือเดียวนะครับ หกแล้วนะฮะ เติมนะครับเติมเพื่ออะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับ เพื่อหล่อเย็นนะครับเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับมันจะช่วยให้ไม่เกิดสนิมด้วยนะครับ แกนของเราเนี่ยแกนเหล็กของเราเนี่ยมันจำเป็นมากอย่าให้เกิดสนิมนะครับถ้าเราใส่น้ำยาหล่อเย็นเข้าไป มันก็จะช่วยให้ แกนของเราไม่เกิดสนิมละหนึ่ง นะครับสองก็คือ เวลาเราใช้งานสูบนี่ ถ้าเรามีน้ำยาหล่อเย็นสูบเรา มันจะร้อนช้าครับ โอเค และ โอ้โหหกนะครับ ฝาไม่แน่นนะครับเมื่อกี้ โอเคนะครับถ้าท่านเอาแบบ เป็นขวดเป็นน้ำเป็นหัวเชื้อมันเนี่ยท่านก็เอามาผสมนะครับผสมน้ำ นะครับเติมประมาณไหนนะครับเห็นไหมครับ เติมประมาณเกือบเต็มนะครับให้มันมีช่องอยู่นิดนึงนะครับเผื่อในการโยกในการอะไรของเรานะครับ จากนั้นก็ ใส่ นี่เข้าไปนะครับ น้ำมันเข้าแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับใส่เข้าไปนะครับ นะครับมันต้องเหลือไว้นะครับเหลือไว้จุดนี้นะครับจุดนี้ให้มันลงไปด้วยนะครับ มีช่องเอาไว้ผมเข้าไป รักเลยหน่อยครับวันนี้ โอเค นะครับหมุนเข้าไปนะครับ เข้าไป จากนั้นมาดูครับ ถ้าโอลิงเราเสียนะครับ ถ้าโอลิงเราเสีย มันจะมีน้ำออกมาจุดนี้นะครับถ้าโอลิงถ้าตัวปิดเนี่ย โอลิงด้านในเสียเนี่ยมันจะมีน้ำออกมาเราจะมองเห็นเลยนะครับว่ามันจะมีน้ำหล่อเย็นเราเนี่ยไหลออกมานะครับแล้วก็ทำการซ่อมได้นะครับถ้าเราเห็นแล้วเราก็เปลี่ยนเลย นะครับเพราะว่าอายุการใช้งานมัน นานแล้วนะครับโอเคนะครับ จากนั้นก็ใส่ เจ้าตัวโอ้ทำคลิปยากนะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่ท่อนี่ครับท่อด้านนอกนะครับ ท่อนอกใส่เข้าไปครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับเจ้าแกนตรงนี้ก่อนนะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ แกน อย่าลืมพวก น้ำมันนะครับใส่เข้าไปก่อนน้ำมันใส่โอลิงนะครับ มันจะรักษาปกป้องโอลิงเอาไว้นะครับ โอลิงทุกตัวนะครับโอลิงฐานก็ใส่นะครับใส่หมดเลยครับ โอลิงด้านหัวด้านท้ายใส่หมดนะครับ นั้นใส่แกนเข้าไป นะครับแกนนอกนะครับ นี่ครับแกนนอกเข้าไป หมุนครับหมุนเข้าเหมือนเดิมนะครับพอตึงมือพอนะครับ ตึงมือแล้วนะครับ ปิดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ไอ้แกนที่เราเหลือไว้ตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่ นี่เข้าไป นะครับ ใส่สลักมันนะครับ เข้ามานะครับ มาใส่นะครับตรงนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับนั้นก็หมุนใส่นะครับ หมุนเข้าไป กดลงนะครับแล้วก็หมุนเข้า โอ้ยทำคลิปยากนะ ผมขอหมุนก่อนแล้วกันนะ หมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปให้ตึงมือนะครับ เข้าไปเช็ดก่อน โอเคนะครับหมุนเข้าอย่างนี้นะครับ ตึงมือแล้วนะครับหมุนเข้าไปก็เช็ด นะครับทำความสะอาดนะครับ ความสะอาด นะครับเรียบร้อยนะครับจากนั้นทำไงต่อครับ ว่านะครับ น้ำไม่รั่วนะครับถ้าน้ำรั่วตรงนี้แสดงว่าโอลิงที่ผมเปลี่ยนมันสึกมันเสียหายนะครับ เรียบร้อยนะครับ นั้นก็เราใส่น้ำมันนะครับดึงแกนขึ้นมาครับ เอาน้ำมันตรงนี้นะครับใส่ นะครับ ใส่ตรงท่อนะครับใส่ตรงแกนนี่แหละนะครับ ใส่ตรงแกนเข้าไปเพื่อให้มันลื่นนะครับ ใส่เข้าไปนิดนึงนะครับ กด นะครับ นะครับ มีน้ำออกมานี่แสดงว่าโอลิงนะครับโอลิงผมเปลี่ยนมานานนะครับตัวนี้นะครับผมซ่อมผมได้มาแล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะครับถ้ามีน้ำนี้ออกมานี่ครับแสดงว่าโอลิงนะครับเราต้องเปลี่ยนนะครับ โอลิงตัวนี้นะครับ เราจะเห็นทันทีครับถ้ามันพังนะครับ ถ้าโอลิงมันเสียไหมครับ นี่ครับ มันจะมีน้ำอะไรออกมานี่เลยแสดงว่าโอลิงด้านในนี่ถ้าเราเปลี่ยนมาหรือว่าเรายังไม่เปลี่ยนเนี่ยมันมี อาการเสียหายนะครับมันอาจจะเกิดจากโอลิงมันผิดเบอร์หรือยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับประมาณนี้แล้วก็ซ่อมทำการถอดซ่อมเหมือนเดิมนะครับการซ่อมแล้วก็ถอดกันเหมือนเดิมนะครับ ถอดมันเดิมที่ผมสอนนะครับ ว่าถอดยังไง EP นี้เละหน่อยนะครับ น้ำหกก็โอเคนะครับคร่าวๆนะครับ เป็นความรู้ให้กับสมาชิกนะครับ ถอดยังไงซ่อมยังไงใส่น้ำยา จะเป็นไหมนะครับจำเป็นนะครับจำเป็นมันจะทำให้เรารู้ว่าหนึ่งละมันรั่วโอริงเรารั่วไหมสอง เวลาใช้งานเนี่ยสูบมันจะร้อนช้ากว่าปกตินะครับ ก็โอเคนะครับ EP นี้นะครับ เรื่องสูบก็ น่าจะจบแล้วแหละนะครับ พวกกรองพวกอะไรนี่ก็ผมก็สอนไปแล้วนะครับ เปลี่ยนกรองเอาสำลีใส่แทนนะครับ สำลีเข้าไปนะครับ ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ผมก็โอเคนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปขึ้นเจ้าตัว อะไรนะผมก็ยังนึกก่อนนะครับ ว่าจะซ่อมอะไรดีนะครับ EP หน้า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมเดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ